การเริ่มต้นในการเข้าวงการยิงโฆษณา TikTok Ad วิธีง่ายที่สุดก็คือการยิงผ่านมือถือฉันเอง แต่ว่าก่อนที่คุณจะยิงนี่คือ 5 ข้อนะที่คุณควรจะต้องรู้ว่าการยิง TikTok Ad ในมือถือ นั้นมีข้อควรรู้อะไรบ้างครับ อันดับแรกถ้าคุณจะยิงโฆษณาได้ คุณต้องมีผู้ติดตามเกิน 1,000 คน แล้วก็นะคุณจะต้องเป็นบัญชี Creator หรือบัญชีผู้สร้าง หรือบัญชีธุรกิจเท่านั้นฮะ ข้อ 2 งบโฆษณาที่ยิงเริ่มต้นขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ 30 บาทต่อวันฮะ ข้อ 3 ถ้ากลุ่มลูกค้าของคุณไม่ใช่วัยรุ่นหรือคนที่เพิ่งจบ ห้ามเลือกการกำหนดเป้าหมายแบบอัตโนมัติหรือแบบอัตโนมัติ หรือแบบที่ TikTok เลือกให้เด็ดขาด ไม่งั้นนะครับคุณจะได้เฉพาะคนอายุน้อยๆเนี่ยเห็นโฆษณาของคุณฮะ ข้อ 4 นะครับกลุ่มเป้าหมายที่คุณเลือกได้ในการยิง TikTok Ad ผ่านมือถือในส่วนของ Interest หรือความสนใจ มีเพียงแค่ 15 ตัวเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าเป็นการเลือกกลุ่มหมายแบบกว้างๆมากๆเลยครับซึ่งใน Ad Manager มีเป็นหลักร้อยๆตัวฮะข้อสุดท้ายการยิง TikTok Ad ผ่านมือถือผลลัพธ์ค่อนข้างสวิงณจังหวะที่อนุมัติใน 6-12 ชั่วโมงหลังจากที่ ad อนุมัติแล้วคุณต้องเฝ้าดูผลลัพธ์ว่ามันเป็นอย่างที่คุณคิดไหมมันแพงกว่าที่เคยได้หรือเปล่า เพราะว่าผลลัพธ์ใน TikTok Ad ผ่านมือถือเนี่ยค่อนข้างมีความสวิงเลยฮะและนี่นะครับคือ 5 สิ่งที่คุณต้องรู้ในการยิง TikTok Ad ผ่านมือถือ แต่ว่าถ้าใครอยากจะจริงจังผมแนะนำว่า 100% คุณควรไปยิงผ่านตัวจัดการโฆษณาเท่านั้นนะครับจะทำให้คุณสเกลยอดขายแล้วก็ควบคุมต้นทุนโฆษณาได้ดีกว่าหลายเท่าครับ